ເຮລໂລ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ກັບມາພົບກັບຊ່ອງປຸກກີ້ Channel ອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາຮູ້ຈັກກ່ຽວກັບຂໍ້ມູນຂອງລົດໄຟຄວາມໄວທຳມະດາ ຕອນນີ້ແມ່ນພະນັກງານກຳລັງລວມກັນກ່ຽວກັບເລື່ອງວຽກເນາະ ກຽມໂຕໃນການກວດປີ້ຂຶ້ນລົດຂອງລົດໄຟທ່ຽວລົດທຳມະດາ ຫຼືວ່າ 普速列车 ເນາະ ຫຼືອີກຊື່ໜຶ່ງຈະເອີ້ນວ່າ K ສິບສອງ ຄັນນີ້ຈະແມ່ນແລ່ນ ຮ້ອຍຊາວ ກິໂລແມັດຕໍ່ຊົ່ວໂມງ ເວລາທີ່ລົດອອກຈະເປັນເວລາເກົ້າໂມງຕົງຂອງທຸກໆມື້ເນາະ ຈະເປັນລົດຄວາມໄວທຳມະດາ ເຊິ່ງລາຄາປີ້ຈະຖືກກວ່າລົດຄວາມໄວສູງ
ลองไปเลย
ລາຄາລົດຄວາມໄວທຳມະດາ ຖ້າສົມມຸດໄປຫຼວງພະບາງເນາະ ຈະແມ່ນຢູ່ທີ່ລາຄາແສນສີ່ສິບພັນກີບ ຖ້າເປັນບ່ອນນັ່ງ ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນຕຽງນອນຈະແມ່ນສີ່ແສນປາຍ ຈະໃຊ້ເວລາຮອດຫຼວງພະບາງແມ່ນສາມຊົ່ວໂມງປາຍ ແຕ່ຖ້າເປັນຄວາມໄວສູງຈະໃຊ້ເວລາໜຶ່ງຊົ່ວໂມງປາຍ ຕົວນີ້ຈະເປັນ ລົດຄວາມໄວ ທຳມະດາ ເນາະ ເວລາກວດປີ້ເຂົ້າມາແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ ລົງຊັ້ນ ໃຕ້ດິນ ຂີ່ລິບ ອ່າ ບໍ່ແມ່ນ ຂີ່ຂັ້ນໄດເລື່ອນລົງມາ ແບບນີ້ເລີຍເນາະ ຂີ່ລົງໄປ ຕົວນີ້ຈະເປັນຊັ້ນໃຕ້ດິນທີ່ເປັນທາງເຊື່ອມຕໍ່ລະຫວ່າງ ອ່າ ລົດຄວາມໄວທຳມະດາ ເພາະວ່າຕ້ອງລົງມາທາງຊັ້ນໃຕ້ດິນ ເພາະວ່າມັນ ຈະຢູ່ ອີກ
คือเป็นตาย้านแท้เนาะ มันคือว่าฟืดแท้ อืม ห้ามจอดว่าซั่น
ແທ່ງຂຶ້ນລົດໄຟອີກ ເປັນແທ່ງທີສາມເນາະ ລົງມາແລ້ວມັນຈະເຈີລູກສອນ ເຮົາໄປຕາມລູກສອນຕົວນີ້ເລີຍ ເວລາ ອ່າ ກວດປີ້ເຂົ້າມາແລ້ວຈະມີພະນັກງານຢືນຢູ່ບ່ອນນີ້ແນະນຳອີກຕື່ມເນາະ ຢືນຢູ່ຊັ້ນໃຕ້ດິນແນະນຳອີກເທື່ອໜຶ່ງ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ແບບປະຢັດງົບ ປະຢັດເງິນເນາະ ກໍສາມາດໃຊ້ລົດໄຟຕົວນີ້ໄດ້ ຈະແລ່ນປົກກະຕິແລ້ວ ແລ່ນທຸກໆມື້ເລີຍ ຈະຈອດ ອ່າ ສະຖານີທີ່ເປີດໃໝ່ກໍຄືເມືອງງາ ກາສີ
ทางนี้หว่า
ໂພນໂຮງ ສຳລັບສະຖານີໂພນໂຮງແມ່ນຄວາມໄວສູງຈະບໍ່ໄດ້ຈອດແລ້ວ ຈະຈອດແຕ່ຄວາມໄວທຳມະດາເນາະ K ສິບສອງ ເນາະ ເປັນລົດຄວາມໄວທຳມະດາ ຫຼັງຈາກຍ່າງຊັ້ນໃຕ້ດິນມາແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາເຈີຂັ້ນໄດເລື່ອນ ສາມາດຍ່າງຂັ້ນໄດເລື່ອນກໍໄດ້ ຫຼືຍ່າງໂຕຂັ້ນໄດທຳມະດາກໍໄດ້ ສຳລັບຄົນທີ່ມີເຄື່ອງຫຼາຍ ແນະນຳວ່າເວລາລົງຊັ້ນໃຕ້ດິນໃຫ້ຈັບແຂນ ຖ້າສົມມຸດມີເດັກນ້ອຍມານຳ
คือสิ
ຂຶ້ນ ໄປ
รู้สึกว่าเสียวๆจั่งใดบุเนาะ
ມືກໍຊິຕຸ້ຍໆ ມັນຈະຢູ່ແທ່ງຂຶ້ນລົດໄຟແທ່ງທີສາມເນາະ ຮອດແລ້ວ ຫົວໜ້າຂະບວນລົດໄຟທຳມະດາ ຕຸ້ຍເນາະ นี่ สีเขียวสดใส
เฮ็ดเวียกแล้วเด้
จะเป็นตู้หนึ่งตู้สองตู้สาม
มันรถธรรมดา
ตู้สี่ จนฮอดตู้หก ตู้เจ็ด แบบรถความไวสูงเนาะ แต่มันจะต่างกันแต่ความไวหั้นแล้วก็เบาะนั่งเนาะทุกคน
สบายดี
ตัวนี้จะเป็นเบาะนั่งแล้วก็เตียงนอน นี่ จะมีป้ายแนะนำว่าตู้เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง
แบบนี้เลย
เวลาเราขึ้นมาเราก็จะเบิ่งตามปี้เราว่าเรานั่งตู้ใด ถ้าบ่เข้าใจก็ถามพนักงาน ตัวนี้แม่นลูกค้าเนาะ เที่ยวรถ เคสิบสองเป็นรถที่หาก็เปิดนำใช้ใหม่ในช่วงสงกรานต์
ลงเลย
ตอนนี้แม่นหัวหน้าขบวนรถไฟพาเราขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ต้องระวังบนนี้เด้อ
รายละเอียด ตัวนี้จะเป็นตู้เตียงนอน สำหรับไผที่อยาก ถ้าไปบ่อเต็นหรือว่านาเตยอิหยังหั้นนะ ที่ต้องใช้เวลาโดน
ว้าว
สามารถซื้อเป็นเตียงนอนได้ เตียงนอนจะเป็นห้องแบบนี้เนาะ
好好漂亮
ห้องหนึ่งมีสี่เตียง
好舒服
จะมีชั้นสอง ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง มีโต๊ะเคิ่งกลาง
位置
โต๊ะหว่างกี้จะบ่มีผ้าห่มเนาะ ตัวนี้จะมีผ้าห่มให้นำ มีหมอน มีผ้าห่ม มีกาน้ำพร้อม
เป็นแบบนี้เลยสำหรับเตียงนอน
นี่จะเป็นเตียงนอนไปเลยถ้าไผที่ต้องการเดินทางไกลไปแบบ ไปนาเตยบ่ บ่อเต็นบ่ เมืองไชบ่ แต่ว่าประหยัดงบหน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้
我在这里很久了，还能唱歌。
นี่จะเป็นเตียงนอนแบบนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องล้างมือ
เอออันนี้มันห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นห้องล้างมือ แนะนำว่าถ้าจะเดินทางด้วยรถไฟแม่น
เห็นแล้วว่ารีวิว
ให้เกียมเครื่องดื่ม น้ำดื่ม อาหารการกินทุกอย่างแม่นให้เกียมเองเนาะทุกคน เพราะทางสถานี
以后
รถไฟบริการเทิงรถแม่นเพิ่นยังบ่ทันมีการ
以后在这里了。
มีการขายเครื่องดื่มหรือว่าเป็นน้ำเป็นของกินหยังเทื่อเนาะ ถ้าไผที่จะเดินทางด้วยรถไฟแม่นต้องได้เกียม
บอนนั่งพนักงานอุ้ย
โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนาะ รถอาจจะมีความล่าช้าหรือว่าจอดกะทันหันในระหว่างทาง
เฮ็ดหยัง หมู่แหลน
ในระยะทางที่เรากำลังเดินเนาะ ตัวนี้จะเป็นบ่อนนั่ง
แม่นห้องธรรมดา
เป็นสองบวกสามเนาะ ฟากสองฟากสาม
งงบ่
ทุกทุกบ่อนนั่งจะปิ้นหน้าเข้าหากัน แล้วจะมีโต๊ะน้อยเคิ่งกลางเนาะทุกคน
การเฮ็ดเวียก
มันจะปรับเบาะบ่ได้เด้อ ตัวนี้เป็นรถความไวธรรมดา ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องถ่ายหนักถ่ายเบาเนาะตัวนี้
เป็นแบบนี้เลย
ตัวห้องน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็นห้องล้างมือ สไตล์จีนเลยเนาะทุกคน ตัวนี้ความไวธรรมดาเด้อ
โอ้กวางโป
อันนี้เป็นห้องประกาศเนาะ ประกาศเกี่ยวกับ
เจ๊เจีย
รถไฟประกาศแจ้งเตือนว่าฮอดสถานีนั้นสถานีนี้อิหยังหั้นน่ะ
ขอบใจเด้อ
เราสิลงแล้วทุกคน มัน
รถคือดี
ช่อง ช่องทางในการเหยียบแท่งขึ้นรถไฟกับเข้าหารถมันจะกว้างเดะเนาะ ถ้าเอาเด็กน้อยมานำต้องได้อุ้มต้องได้